จากในคลิปของช่องเราที่ผ่านๆมาค่ะ เรื่องของการยึดอำนาจราชวงศ์สุโขทัยในมุมมองของบันทึกชาวต่างชาติ อย่างเยเรเมียสปานฟลีตหรือวันวลิตที่เล่าถึงเรื่องปลายราชวงศ์สุโขทัยไปถึงช่วงต้นของราชวงศ์ปราสาททอง รายการของเราก็ได้หยิบยกบางช่วงบางตอนมานำเสนอค่ะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากท่านผู้ชมผู้ฟังเป็นอย่างดีวันนี้เราจึงจะมาเล่าชีวิตของพระมเหสีของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ที่พระนางเองก็เป็นเหยื่ออีกคนหนึ่งที่ได้รับผลของการเปลี่ยนราชวงศ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และก็ต้องถือว่าพระนางมีชะตาชีวิตหรือจุดจบที่น่าสงสารอีกพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ค่ะ วันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ขอนำเสนอตอน จุดจบพระมเหสีพระองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์สุโขทัยพระมเหสีของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพระองค์นี้มีบทบาทที่สำคัญยิ่งค่ะ เพราะมีพระราชโอรสที่ได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์ คือสมเด็จพระเชษฐาธิราช และสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ ถึงแม้ว่าในบันทึกหรือพงศาวดารหลายฉบับไม่ได้ระบุเจาะจงว่าพระนางมีพระนามว่าอะไร เช่นคำให้การชาวกรุงเก่าระบุว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมมีพระมเหสีสองพระองค์คือพระนางจันทราชา และพระนางขัตติยเทวี ซึ่งพระมเหสีที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั้น อาจจะเป็นพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ในสองพระองค์นี้ ตามคำให้การของชาวกรุงเก่าก็เป็นไปได้ค่ะ แต่น่าเสียดายที่ในบันทึกนี้ระบุแค่ว่าพระนางทั้งสองได้ให้กำเนิดพระธิดากี่พระองค์ มีพระนามว่าอะไรบ้าง แต่กลับไม่ระบุถึงรายพระนามของพระราชโอรสเลยอย่างไรก็ดีค่ะ ไม่ว่าพระนางจะเป็นพระมเหสีที่มีชื่ออยู่ในคำให้การชาวกรุงเก่าหรือไม่ แต่อย่างน้อยๆ ลูกของพระนางทั้งสองพระองค์ที่เป็นพระราชโอรสก็ได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าพระนางผู้เป็นมารดาที่ให้กำเนิดโอรสที่ได้รับการยอมรับจากขุนนางในช่วงต้นรัชกาล แม้ว่าอายุยังน้อยก็แสดงให้เห็นค่ะว่าเชื้อสายของพระนางผู้เป็นพระมเหสีก็มีสิทธิธรรมที่จะผลักดันให้พระราชโอรสทั้งสองได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ เหตุนี้จึงถือได้ว่าพระมเหสีของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพระองค์นี้น่าจะเป็นภรรยาเอกหรือพระอัครมเหสีเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเมื่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมใกล้จะเสด็จสวรรคตก็ตรัสมอบราชสมบัติให้กับพระราชโอรสซึ่งก็คือพระเชษฐาบุตรอันเกิดแต่พระมเหสีพระองค์นี้แทนที่จะเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมซึ่งเป็นทั้งอุปราชและวังหน้าอยู่ในขณะนั้นและอีกประการหนึ่งค่ะในบริบททางสังคมและการเมืองณขณะนั้นพระนางก็น่าจะมีส่วนไม่น้อยเช่นกันเพราะเป็นพระราชมารดาของยุวกษัตริย์ทั้งสองพระองค์แต่ทว่า พระนางก็ไม่ได้มีสิทธิ์ในการคุมกำลังไพร่พลหรือขุนนางได้ค่ะทำให้ในท้ายที่สุดขุนนางอย่างเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่กุมอำนาจอยุธยาในขณะนั้นสามารถยึดอำนาจและสำเร็จโทษยุวกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระนางรวมถึงขุนนางเดิมที่ยังมีใจฝักใฝ่อยู่ฝ่ายราชวงศ์สุโขทัยก็ถูกปราบปรามไปเป็นจำนวนมากค่ะไม่เว้นแม้แต่ฝ่ายในเองซึ่งมีแต่ผู้หญิงและเด็กก็ถูกจัดระบบระเบียบไม่ละเว้นตามหลักฐานของเยเรเมียสฟรานฟลีตหรือวันวลิตก็ได้เล่าไว้ประมาณว่าแม้แต่พระมเหสีเดิมของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมที่พระนางมีศักดิ์เป็นพระชนนีของยุวกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ก่อนหน้านี้โอรสของพระนางก็เพิ่งจะถูกสำเร็จโทษยึดอำนาจพระนางผู้สูญเสียโอรสก็ได้รับความทุกข์ทนเช่นกันแต่ถึงอย่างนั้นความทุกข์ของพระนางก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นซึ่งวันวลิตก็เล่าต่อไปค่ะว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าปราสาททองครองราชย์พระองค์ยังมีความต้องการจะนำพระมารดาของสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ผู้ซึ่งถูกพระองค์สำเร็จโทษไปหยกๆมาเป็นสนมอีกองค์พระนางเป็นสตรีที่งามที่สุดเท่าที่สยามเคยมีมาสมเด็จพระเจ้าปราสาททองได้ไปอัญเชิญพระนางมาหลายครั้งแต่พระนางปฏิเสธจนถูกข่มขู่พระนางถึงยอมมาเฝ้าและกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าอยู่หัวเจ้าแผ่นดินของหม่อมฉันหามีไม่แล้วโอรสของหม่อมฉันก็สิ้นบุญแล้วหม่อมฉันรู้สึกเหนื่อยล้าต่อชีวิตและความไม่คู่ควรเช่นนี้แต่ต่อให้หม่อมฉันต้องคงชีวิตนี้ต่อไปหม่อมฉันหามีวันมอบร่างกายอันบริสุทธิ์นี้ต่อผู้กระหายเลือดเยี่ยงพระองค์สมเด็จพระเจ้าปราสาททองจึงทรงพระพิโรธมีพระราชโองการลากพระนางไปที่ปากแม่น้ำและถูกตัดพระวรกายออกเป็นสองท่อนพระวรกายส่วนบนถูกเสียบประจานโดยให้ไม้ไผ่ทะลุพระศอสร้างความเศร้าสลดใจต่อผู้คนที่ได้พบได้เห็นหลังจากผ่านไป2 วันบรรดาภิกษุพระสงฆ์ได้ขอร้องสมเด็จพระเจ้าปราสาททองจึงให้นำพระศพลงมาแล้วจัดการเผาอย่างไม่มีพิธีรีตองอย่างไรทั้งสิ้นต่อมานางข้าหลวงสองพี่น้องซึ่งเคยรับใช้พระนางด้วยความรักที่มีแต่นายเก่าจึงพากันร้องไห้คร่ำครวญถึงพระนางและสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ความทราบถึงสมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็มีพระราชโองการให้จิกผมนางทั้งสองลากไปที่ปากแม่น้ำเสียบคอประจานแล้วผ่าร่างออกเป็นสองซีกจนไปถึงปากแล้วเอาตะขอไปถ่างขากรรไกรสองซีกเอาไว้จนทั้งสองนางตายอย่างอนาถเมื่อบิดาของนางทั้งสองทราบข่าวจึงไปที่ที่เกิดเหตุแล้วร้องไห้คร่ำครวญจึงถูกประหารตัดเป็นสองท่อนไปอีกคนแล้วเสียประจานไว้ที่เดียวกันด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครกล้าแสดงความเศร้าโศกเสียใจอีกต่อไป ปิดปากเงียบด้วยกันทั้งสิ้นชะตากรรมของพระมเหสีแห่งสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพระองค์นี้ รวมถึงนางข้าหลวงที่รับใช้ใกล้ชิดพระนาง ต่างก็ต้องมาตายอย่างน่าอนาถเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง และนอกจากนี้ในบันทึกของวันวลิตก็ได้เล่าว่า สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงเอาพระธิดาที่เหลือ และพระสนมของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทั้งหมดมาเป็นของพระองค์เองอีกด้วย ทรงคัดเลือกนางที่ยังสาวยังสวยมารับใช้พระองค์นางไหนปฏิเสธจะถูกลงอาญาจนตายอย่างเหี้ยมโหด ส่วนนางที่เริ่มโรยราลงไป ก็ถูกแยกออกไปอยู่ส่วนหนึ่งของพระราชวัง ต้องกินอยู่อย่างอดๆอยากๆ การจัดระเบียบฝ่ายในของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองในครั้งนี้ จึงดูเหมือนเป็นภัยร้ายแรงของฝ่ายในค่ะ ซึ่งเรื่องที่แอดเล่ามาทั้งหมดนี้ อาศัยบันทึกชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ ก็อยากให้ทุกท่านฟังหูไว้หูค่ะเพราะชาวต่างชาติผู้นี้ได้เขียนถึงแง่ร้ายและข้อเสียต่างๆของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาในช่วงที่ตนได้มาพำนักอยู่ที่สยาม แอดขอนอกเรื่องแถมอีกนิดค่ะ อย่างไรก็ดี วิกฤตศรัทธาที่มีต่อองค์พระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ อย่างสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนั้น ย่อมมีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่แอดได้เล่าไว้ในคลิปที่แล้วว่า ในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนั้น เกิดวิกฤตหลายอย่าง เสมือนดั่งกับต้องคำสาป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไฟไหม้ครั้งใหญ่ ซึ่งในบางบันทึกก็ระบุเลยเถิดไปว่าไหม้ไปครึ่งเมือง ราษฎรไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก และไหนจะมีเหตุการณ์ร้ายๆ อย่างฟ้าผ่ายอดพระมหาปราสาทในพระราชวัง และพระปรางวัดมหาธาตุที่พังถล่มลงมา จนต้องบูรณะซ่อมแซม ซึ่งต้องบอกว่าวัดมหาธาตุของกรุงศรีอยุธยานั้น ถือกันว่าเป็นวัดที่สำคัญของเมืองค่ะ และไหนจะเรื่องข่าวลือการปราบปรามราชวงศ์เก่าที่แพร่สะพัดไป ข่าวลือต่างๆ บวกกับบริบทคนในสังคมณขณะนั้น ที่เชื่อเรื่องราวความลี้ลับ ไม่ได้มองถึงตรรกะเหตุผลที่มากพอในบางเรื่อง เช่นภัยธรรมชาติก็ดี ทำให้เกิดผลกระทบต่อความเชื่อมั่น ที่มีต่อสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง กษัตริย์พระองค์ใหม่ และราชวงศ์ใหม่ จึงเกิดเรื่องที่เรียกกันว่า วิกฤตศรัทธาค่ะ แต่ทว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์ก็ยังสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ ตลอดรัชกาล โดยไม่มีการปฏิวัติยึดอำนาจซ้อน ซึ่งต้องถือว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็เก่งพอตัวเลยค่ะ โดยรายการของเราก็สรุปวิธีการของพระองค์ให้ฟังแบบย่อๆค่ะ 1. เมื่อของเก่าพังเสียหาย ก็สร้างใหม่ให้ดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือวังที่ชำรุดทรุดโทรม 2. สร้างพิธีกรรม ทำให้ตัวเองศักดิ์สิทธิ์ มีสิทธิธรรม 3. สร้างวัด สร้างวัง ให้ยิ่งใหญ่ เพื่อแสดงถึงบารมี 4. ปราบปรามขั้วอำนาจราชวงศ์เก่าอย่างเด็ดขาด 5. สร้างกฎระเบียบใหม่ลดอำนาจขุนนาง 6. ทำให้เชื้อพระวงศ์มีอำนาจ และแบ่งพรรคแบ่งฝ่าย เพื่อแบ่งแยกแล้วปกครอง กล่าวโดยสรุป สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สามารถมีอำนาจ และสถาปนาราชวงศ์ใหม่ได้สำเร็จ โดย 1-6 ข้อที่แอดกล่าวมาข้างต้นนั้น คือบทสรุปทางการปกครองของพระองค์ ซึ่งแอดก็เข้าใจนะคะ ว่าข้อ 1-6 ข้อนี้อาจจะมีบางคนที่รับไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่ง แต่ถ้าทุกท่านได้ศึกษาประวัติศาสตร์ช่วงรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ก็จะเห็นได้ว่าเป็นแบบนี้จริงๆ เราก็พูดนอกเรื่องกันมาพอสมควรแล้ว อย่างไรก็ดี ประวัติศาสตร์นั้นไม่มีทั้งถูกและผิด และไม่มีข้อมูลใดที่จะจริงแท้แน่นอน เพราะเราเองก็ไม่อาจที่จะสามารถพิสูจน์ใดๆได้ เพราะไม่ใช่คนในยุคนั้น และไม่สามารถเป็นนักเดินทางท่องเวลาไปหาคำตอบเหล่านั้นได้ แต่อย่างน้อยๆ บันทึกต่างๆ ก็เป็นเกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์ ตีความตามหลักฐานที่มีอยู่ ว่าในยุคหนึ่งๆ ได้เกิดอะไรขึ้นมาบ้างสำหรับวันนี้แอดก็ขอจบเรื่องพระมเหสี ผู้มีจุดจบที่น่าสงสาร ราชวงศ์สุโขทัย แห่งราชธานีกรุงศรีอยุธยาไว้เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้แอดก็ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ